C ฟอร์มนี้ก็ยังได้ใช่ไหมสายหกเป็นเสียงซอนเว้ยสายห้าเฮ้ยเป็นเสียงโดเว้ยจำโน้ตบนคอกีตาร์ได้ไหมถ้าจำไม่ได้ งง สายสี่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับผมเรียนกีตาร์กับน้าปู trick ง่ายๆสั้นๆนะเพื่อนๆครับ คอนเทนต์ในวันนี้หรือว่าเนื้อหาในวันนี้จริงๆแล้วมันเกิดจากที่น้าปูได้เข้าไปสิงสู่ <laughs> ใช้คำว่าสิงสู่ดีนะไม่ใช้คำว่าสมสู่ ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่แบบว่ารวบรวมมือใหม่ฝึกหัดเล่นกีตาร์เนาะเพื่อที่ว่าบอกตรงๆบางครั้งบางทีเราก็เข้าไปเพื่อที่จะรวบรวมปัญหาต่างๆที่มือใหม่เจอแล้วเราจะได้หยิบเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเป็นคลิปเพื่อที่จะถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าเฮ้ยจริงๆเรื่องแบบนี้มันมันควรจะเป็นยังไงซึ่งต้องบอกนะว่าสิ่งที่น้าปูพูดหรือว่าสิ่งที่น้าปูทำเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบว่าวิธีการเดียวทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีวิธีการอื่นมากมายที่สามารถจะพุ่งไปสู่จุดหมายได้เช่นเดียวกันเพียงแต่สิ่งที่น้าปูพูดเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีเนาะที่จะทำให้เพื่อนๆมือใหม่เข้าใจและนำไปใช้ประโยชน์ได้ อ่าคราวนี้เรื่องราวที่น้าปูไปเจอมามันคืออะไรคอร์ด C ฮะ C เลยคอร์ด C อ่ะ C ที่อาจารย์แดงบอกว่า C ขูดมะพร้าวอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ว่าคืออาจารย์แดงก็เป็นอาจารย์ที่ผมเคารพอีกหนึ่งท่านเช่นเดียวกันนะครับผม คอร์ด C เลย C ที่เราแบบว่าเป็นคอร์ดพื้นฐานที่เราฝึกกันพื้นฐานเริ่มต้นเลยคือในในหัวข้อนั้นน่ะในกระทู้นั้นน่ะเขามีการพูดคุยกันว่า ตกลง C มันจับยังไงกันแน่ เชื่อไหม <laughs> เรากำลังถกเถียงกันเรื่องที่ว่าตกลงคอร์ด C มันจับยังไงกันแน่อ่าก็มีเพื่อนๆท่านหนึ่งโพสต์ถามพร้อมกับรูปภาพ จับในรูปแบบลักษณะนี้ อ่าซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็เข้ามาให้คำตอบได้แบบว่าเฮ้ยเยอะแยะแล้วดีมากๆเลยบางคนก็บอกว่าอ่านี่มันคือ C on G นะอ่ามันเป็นวิธีการจับที่มันทำให้เสียงเบสที่แบบว่าอ่ามันเกิดเป็นเสียงเบสเสียงมันจะหนุ่ยหนุ่ยอุยอุยคนก็เลยไม่ค่อยนิยมจับกันจริงๆ C มันต้องจับแบบนี้เพราะว่าเบสจริงๆมันก็ควรจะเป็นเบส C ใช่ไหมแต่ลืมไปหรือเปล่าว่าเมื่อปล่อยนี้แล้วอ่ะสายหกมันก็เป็นเสียงที่ไม่ใช่ C ไง <laughs> ก็มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันแบบโอ้โหเป็นสิบยี่สิบคำตอบคอมเมนต์เลยนะซึ่งน้าปูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไป ตอบคำถามนะครับแต่เชื่อไหมว่ายอดไลค์นี่แผ่วมาก น่าน้อยใจ ก็เลยอ่ะหยิบมาพูดคุยใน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 เพจของเราดีกว่านะครับผมนะฮะเอาอย่างนี้ครับผมคอร์ดหนึ่งคอร์ดเนี่ยเพื่อนๆต้องต้องมาทำความเข้าใจกันว่าคอร์ดมันประกอบด้วยอะไรบ้างอันนี้เราแตะทฤษฎีแค่นิดเดียวนะคำว่าคอร์ดเนี่ยมันประกอบด้วยตัวโน้ตสองตัวขึ้นไปอ่าสองตัวขึ้นไปหรือสามตัวขึ้นไปก็ได้อ่ะเผื่อบางคนมีแบบว่าเถียงแบบว่าเอ้ยโมมึงต้องสามเว้ยมึงต้องเป็น triad เว้ยมึงจะมาสองไม่ได้เออกูรู้ แต่อ่าคือไอ้คำว่าสองขึ้นไปเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าหนึ่งกับสามหรือหนึ่งกับสองอ่าพูดแบบนี้งงชิบหายเลยใช่ไหมมันประกอบด้วยขั้นคู่ฮะขั้นคู่คืออะไรครับสมมติเราไล่โน้ตโดเรมีฟาโซเอาแค่ห้าตัวนะโดเรมีฟาโซนี่คือหนึ่งนี่คือสองนี่คือสามนี่คือสี่นี่คือห้าเขาบอกว่าให้จับโน้ตตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองหรือหนึ่งกับสามหรือหนึ่งกับสี่มาผสมรวมกันเนี่ยเฮ้ยมันกลายเป็นคอร์ดละมันกลายเป็นคอร์ดละทำอ่ะแล้วห้าไปไหนอ่ะหยุดก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆนะครับผมต้องบอกนะว่าอันนี้เป็นวิธีคิดแบบ shortcut นะมันอาจจะไม่ได้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์แบบทฤษฎีอาจารย์หลายๆท่านนะแต่ว่าน้าปูฝากพูดไว้ให้เป็นแนวทางคำว่าหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่อะไรพวกนี้มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าขั้นคู่ฮะหนึ่งก็คือโน้ตตัวแรกคอร์ดนั้นชื่ออะไรให้เอาหนึ่งตั้งอันนี้คือคอร์ด C C คืออะไร C คือโดเพราะฉะนั้นโน้ตตัวที่หนึ่งคือโดตัวที่สามคือมีโดเรมีโดมีโดมีเนี่ยหนึ่งกับสามเนี่ยมันรวมกันได้เป็นคอร์ดนะอ่ะเรายังไม่พูดถึง major minor augmented diminish เรายังไม่พูดถึงนู่นนี่นั่นนะเพราะว่าคอนเทนต์หรือหัวข้อในวันนี้เราพูดแค่คอร์ด C นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวก sus two sus four อ่า add nine eleven flat five หาเหวอะไรหยุด อย่าพึ่งอย่าพึ่งมึงไปทีละขั้นตอน มึงเกี่ยวกาบอะไรวะเนี่ย คราวนี้เนี่ย คอร์ดมันประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยหนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้าคืออะไรสมมติว่าคอร์ด C มันก็จะประกอบด้วยโน้ต C มีอ่ะขอโทษทีโดมีซอนหรือว่า C E G เนี่ยคือหนึ่ง สาม ห้าของคอร์ด C นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ C มันจะประกอบด้วยโน้ตโดมีซอนคราวนี้เราก็มาดูกันว่าเฮ้ยไอ้ที่เราจับอะที่เราเถียงกันเป็นหนักเป็นหนาว่าจะลง C มันจับยังไงกันแน่วะนะครับผมดูนะถ้าเราจับ C ปกติมีโน้ตอะไรบ้างสายหก E สายห้า C หรือว่าโดจำโน้ตบนคอกีตาร์ได้ไหมถ้าจำไม่ได้ งง สายสี่เสียงอะไรเสียงมีสายสามเสียงโซ สายสองเสียงโดหรือว่า C และสุดท้ายสายหนึ่งเสียง E หรือว่ามีเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจับแบบนี้ฮะ ไล่ดูนะมันครบไหมโดมีโซนะ โดอยู่นี่ อ่ามีอยู่นี่ ซออยู่นี่อ้าวเฮ้ยจริงๆแค่สามสายอ่ะมันก็เป็นคอร์ด C แล้วเว้ยเพราะฉะนั้น ดีดแค่สามสายเนี่ยสายห้าสายสี่สายสามมันก็เป็นคอร์ด C แล้วเอาถามว่าที่เหลือมึงจับทำไม <laughs> ตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยนะก็จับให้มันครบหกสายไงปะโท นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูไอ้ที่เหลือล่ะที่เหลือมันคือโน้ตอะไรมันคือโน้ตซ้ำๆกันล่ะฮะมันก็คือโดมันก็คือมีมันก็คือซอนมันก็คือซ้ำกันอยู่ตรงนั้นอ่ะเรามาดูนะสายที่สองคืออะไรโดเห็นไหมแต่เป็นโดที่แบบคนละ octave แล้วเห็นไหมเนี่ยโดห้ากับโดสองก็คือโดเหมือนกัน และสายที่หนึ่งมีก็หกก็มีหนึ่งก็มีสี่ก็คือมีเพราะฉะนั้น เนี่ยอันนี้คือ C ที่เรารู้จักพื้นฐานเลยว่าเฮ้ยโน้ตมันครบและโดมีซอนถามว่าอ่ะมีเพื่อนๆบอกว่าแล้วจับแบบนี้ล่ะมันถูกหรือไม่ถูกเฮ้ยถูกเหมือนกันนะเพราะอะไรฮะเพราะว่าไอ้สายหกที่เราจับเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันคือโน้ตซอล คำถามต่อมาคือว่าแล้วจะเล่นยังไงล่ะเฮ้ยมันไม่เกี่ยวเว้ยว่าคุณจะจับ C แบบไหนแต่มันอยู่ที่ความเข้าใจของการนำไปใช้ถ้าคุณอยากได้คอร์ด C ที่มีเบสเป็นเสียง C ต่อให้คุณจับแบบนี้คุณก็สามารถดีด C ที่มีเบสเป็นเสียง C ได้ฮะโดยจำกัดขอบเขตของการดีดฮะ เนี่ย เราพยายามดีดให้มันโดนตั้งแต่สายห้า ลง ไปมันก็จะเป็นคอร์ด C ที่มีเบสเสียง C เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาทะเลาะกันว่าเฮ้ยจับแบบนี้ไม่ใช่ C เว้ยมันเป็น C on G C on G คืออะไรคอร์ด C ที่ใช้เบสเป็นโน้ต G ไม่ต้องเถียงกันฮะถ้าอยากได้ C on G คุณก็แค่ดีดตั้งแต่สายหกลงไป คุณจะได้ C on G ในขณะเดียวกันถ้าคุณบอกว่าโอ้โหโชคชะตาและวาสนาคุณไม่สามารถที่จะแบบจับแบบนี้ได้แต่คุณอยากเล่นเป็น C on G ทำยังไงฮะวิธีที่ง่ายและหน้าด้านที่สุดเลยก็คือดีดแค่สามสายล่างฮะ มันก็จะเป็น C on G เพราะอะไรเพราะสายแรกที่ได้ยินมันเป็นโน้ต G เห็นไหมฮะสายสามสายเปล่าคือโน้ต G และในขณะเดียวกันถ้าคุณปล่อยทั้งหมดเว้ยแล้วดีดมาตั้งแต่สายหก เสียงอุยอุยนุยนุยแบบนี้เกิดจากสายหกมันเป็นเสียง E หรือเสียงมีคุณก็จะได้คอร์ดนี้เป็นเสียงคอร์ด C on E
Wow.
และในขณะเดียวกันถ้าคุณรู้สึกว่าโหดีดตั้งแต่สายหกเสียงมันอุยมันนุยมันอึนเกินไปเฮ้ยคุณเลือกดีดตั้งแต่สี่ลงมาเว้ยสายสี่เว้ยอ่าเนี่ย มันก็จะเป็น C on E เช่นเดียวกันเนี่ยน้าปูถึงได้บอกว่าเฮ้ยคุณจะจับแบบไหนคุณจับไปเลยมันอยู่ที่ความเข้าใจเรื่องของโน้ตและการนำไปใช้เช่นเดียวกันฮะถ้าคุณไม่จับ C ฟอร์มนี้คุณสามารถ จับ C ฟอร์มนี้ก็ยังได้ใช่ไหมสายหกเป็นเสียงซอนเว้ยสายห้าเฮ้ยเป็นเสียงโดเว้ยสายสี่เว้ยเป็นเสียงซอนเว้ยสายสามเป็นเสียงโดเว้ย มีเว้ยสายสองและสายหนึ่งเป็นเสียงอะไรเอ่ย เสียงซอนเห็นไหมฮะเพราะว่าเราเนี่ยเราจับในฟอร์มนี้อ่ะเพื่อนๆอาจจะมองไม่ชัดเพราะว่าน้าปูใช้นิ้วก้อยทาบจริงๆมันจับแบบนี้ เนี่ย เนี่ยก็คือ C เหมือนกันถ้าคุณอยากได้ C on G คุณดีดตั้งแต่สายหกลงไปอยากได้ C ปกติคุณดีดตั้งแต่สายห้าอยากได้ C on E ดีดตั้งแต่สายสี่ลงไปแค่นั้นเองฮะมันอยู่ที่ความเข้าใจและการกำจำกัดขอบเขตในการดีด C ไม่ได้มีแค่แบบนี้แบบเดียว เนี่ยแบบนี้ก็เป็นคอร์ด C เหมือนกันแต่ว่า C ในแบบนี้อาจจะเป็น C ที่แบบว่า ถ้า strum มันจะไม่เหมาะเพราะอะไรฮะถ้า strum มันจะต้องเป็นการดีดที่กวาดลงไปหมดครบทั้งหกสายเว้ย แต่ มันไม่ใช่ไงเพราะมันจะมีโน้ตที่มันไม่ไม่เกี่ยวเลยมันจะมีโน้ตที่แบบอ่ะสายหกมันเป็นเสียงโดโอเคมันอยู่ในใน C เว้ยสายห้ามันเป็นเสียงมีเว้ยเออมันได้แต่สายที่สี่เนี่ย สายเปล่ามันเป็นเสียงเรซึ่งมันไม่ได้อยู่ในคอร์ด C อ่ามันไม่ได้อยู่ในคอร์ด C มันไม่ได้อยู่ในหนึ่ง สาม ห้าของเราแต่แรกและสายสามมันอยู่เสียงซอนอ่าอันเนี้ยได้เพราะมันอยู่ในโดมีซอนสายสองซอนโอเคได้เห็นไหมเสียงเดียวกันซอนและสายหนึ่งเป็นเสียงโดเพราะฉะนั้นถ้าเราจับแบบนี้เฮ้ยเรา strum ไม่ได้ไม่ได้นอกจากอยากจะได้เสียงแบบนี้ซึ่งมันก็จะเป็น add nine ละอ่าเพราะว่าอะไรเพราะมันมีตัว เรโผล่เข้ามา อ่านี่ฮะมันก็จะเป็น C add nine แต่เราอยากได้ C ปกติโดยการจับแบบนี้เว้ย ส่วนใหญ่เราจะเลือกเล่นแบบ finger style หรือว่าการ picking นะครับก็คือเนี่ย เลือกดีดเฉพาะสายที่มันเป็นตัวโน้ตเช่นเดียวกันฮะถ้าอยากจับ C อีกแบบที่ลึกเข้าไปอีก ฟอร์มนี้ก็เป็น C เหมือนกันหรือใครอยากจะแบบว่า อ่าไป C แบบลึกๆเลย ก็ได้เช่นเดียวกันฮะ สรุปก็คือเฮ้ยจับแบบไหนจับไปเถอะถ้าจำโน้ตบนคอกีตาร์ไม่ได้เปิด อินเทอร์เน็ต search หาวิธีจับแล้วเลือกฟอร์มที่เราจับถนัดจับง่ายที่สุดแต่ถ้าใครที่จำโน้ตบนคอกีตาร์ได้แล้วปูบอกได้เลยว่าได้เปรียบได้เปรียบมากเพราะเราสามารถดีไซน์หรือหาวิธีการจับคอร์ด นั้นๆในแบบอื่นๆได้กว้างมากอย่างที่น้าปูทำให้ดูฮะ C เมื่อกี้ที่ทำให้ดูจับได้กี่แบบฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยฮะแค่นี้เราสามารถที่จะคิดและดีไซน์มันออกมาได้ตั้งหกแบบแล้วถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงวันหนึ่งถ้าอยากเล่น fingerstyle C C on G C on E C C on G C on E ไปฟอร์มใน C C on G เนี่ยเนี่ย C on E C C on G C on C ปกติไม่มี on <laughs> C อ่า C major seven C seven ไป C ลึกๆ C ลึกๆอันนี้ C C C กัน C C เออ โอเคครับผม C ตกลงมันจับยังไงคลิปนี้ อี พี นี้น่าจะตอบคำถามเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยไปลองฝึกดูไปทำความเข้าใจดูจับยังไงก็ได้จับไปเถอะอยู่ที่ความเข้าใจว่าเราจะหยิบไปใช้ยังไง เรียนกีตาร์กับน้าปูครับผมจากลากันไปก่อนนะฮะวันนี้สวัสดีครับ